สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมก็อยู่ที่ฮาร์เบอร์พัทยาค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่กับเฌอแตมนะ จะมาเล่นกันให้สนุกไปเลย เฌอแตมพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะอย่างนี้เลย ดังๆพร้อมไหมคะ วันนี้แม่กับเฌอแตมพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลย ตามแม่กับเฌอแตมไปเลยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาปุ๊บนะ ก็ได้พบเจอความสนุกน่าตื่นเต้นอย่างแรกกันเลย อุ้ย หุ่นยนต์ค่ะ เขาให้ขึ้นไปได้อ่ะ แล้วไปโผล่หน้าบนนั้นหรือเปล่า นี่ค่ะ แต่เขาบอกนะคำเตือนเพื่อความปลอดภัย ผู้ใหญ่ควรดูแลขณะเด็กขึ้นไปถ่ายรูป แต่แม่อยากถ่าย ไม่รู้เขาให้ผู้ใหญ่ถ่ายหรือเปล่า เพราะเฌอแตมเล็กไปใช่ไหม แต่แม่อยากถ่ายอ่ะ หรือให้คุณพ่อถ่ายดี เฮ้ยน่าเล่นอันเนี้ย มาดูแม่กลายเป็นหุ่นยนต์กันนะคะ สวัสดีค่ะ จากแม่หุ่นยนต์ค่ะ
เห็นแม่ไหม ตลกไหม ตลกไหมลูก
สนุกดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ตอนแรกนึกว่าเราจะโผล่หัวที่รูล่างๆใช่ไหมเขามีแท่นให้ยืนไปโผล่ด้านข้างบนเลย แม่ใจสั่นเลยอ่ะ มันสูง <laughs> พอขึ้นไปถึงข้างบนหุ่นยนต์นะคะ ข้างบนมันสูงอ่ะ แม่หวิวนี่แม่ยังสั่นๆอยู่เลยอ่ะ แล้ว ด้านข้างมันไม่มีขอบให้จับค่ะ พออยู่ข้างบนอ่ะ มองลงมามันก็จะเป็นสูงๆแล้วไม่มีอะไรกั้นเรานะ เด็กๆเล่นต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าขึ้นเองนะ ขอบอกอีกทีค่ะว่าขึ้นไปถ่ายรูปแล้วชอบมากๆ ได้อารมณ์ตื่นเต้นสนุกดีค่ะ อุ๊ยดูนี้ค่ะ น่าสนใจไหม สไลเดอร์ อันนี้แม่เล่นได้ไหมอะ นี่ มีน้องเพิ่งลงมาค่ะ แม่เล็งแล้วนะ อันนี้ถ้าแม่ขึ้นนะก้นแม่ต้องติดอยู่ระหว่างทางแน่เลย อันนี้ลงมาจากชั้น2เลยค่ะ ขดเกลียวลงมาหลายขดมากเลยดูสิ แต่แม่ดูแล้วนะ สงสัยไม่ให้ผู้ใหญ่เล่นแน่เลย นี่น่าจะเป็นของเด็กค่ะ เดี๋ยวอันนี้แม่จะลองให้เฌอแตมเล่นนะคะ เฌอแตมอันนี้เล่นไหมลูก อันนี้เล่นไหมคะ เล่นไหม โอเค ไป นี่โดยจำกัดผู้เล่นนะคะ ความสูงไม่เกิน 150 เซนติเมตรนะ แม่เกินนะ <laughs> เกินนิดนึง อนุญาตให้ผู้เล่นเล่นได้ครั้งละ1คนเท่านั้นนะคะ 1ครั้งครั้งละ1คน น้องเล่นได้ไหมคะ ได้ค่ะ เฌอแตมพร้อมยังคะ พร้อมค่ะอย่างนี้เลย พร้อมยังคะ ลงเลย ไอพี่ช่วยจับนะคะ ไปเลย เจอพ่อข้างล่างค่ะ ไปเลย
วู้ ลงมาท่าอะไรอ่ะลูกฮะ สนุกปะคะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ ลงมาท่าอะไรอ่ะทำไมไม่เอาก้นลงเอาหน้าลง กลัวเหรอคะ กลัวไหม กลัว
ตอนนี้แม่ก็อยู่ชั้น2นะคะ ชั้นนี้ก็ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย น่าทานน่าทานทั้งนั้นเลย มีทั้งอาหารแล้วก็มีขนมด้วยค่ะ เมื่อกี้เฌอแตมเขาไปเล่นสไลด์มาแล้วใช่ไหม ลงไปนี่หน้าเหลือแค่นี้เลยอะ ปกติหน้าแตมจะเท่านี้ใช่ไหม เฌอแตมบอกว่ามันเสียว <laughs> ปกติแตมก็จะค่อนข้างขี้กลัวค่ะ แต่เมื่อกี้ลงนี่แม่ว่าเก่งมากเลยนะที่ยอมลงนะ <laughs> ตอนนี้แม่อยู่ชั้น3แล้วนะคะ ชั้นนี้แม่ดูของเด็กเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเดินดูอีกหน่อยนะ เห็นของน่ารักน่ารักเยอะแยะแบบนี้ก็อดใจไม่ได้นะคะ ขอเล็งซะหน่อย เฌอแตมขอดูนี้หน่อยค่ะ ไม่ใช่แค่แม่เล็งคนเดียวนะคะ เฌอแตมก็อยากจะมาเล็งกับแม่ค่ะ อันไหน เฌอแตมเลือกอันนี้ค่ะ สีชมพูม่วงนะ เข้ากับทรัพย์สมบัติของเฌอแตมเลยนะนี่ ชมพูม่วง ฮาร์เบอร์พัทยานะคะ ก็เป็นห้างเปิดใหม่ที่พัทยาค่ะ แม่บอกได้เลยว่าเป็นดินแดนในฝันของเด็กๆแน่นอน เพราะว่ามีของเล่น เครื่องเล่นสำหรับเด็กๆเยอะมากๆ ขนาดในตัวห้าง เดินเข้ามาปุ๊บ ก็มีของเล่นให้แม่กับเฌอแตมเล่นเลยค่ะ แล้วยังมีร้านค้าต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่ช้อปปิ้งอีกเยอะเลย อันนี้ขึ้นมาก็เป็นร้านโปรดของแม่กับเฌอแตมเลยค่ะ เจอ Toys R Us เลย ได้ยินไหม ขึ้นมาปุ๊บเฌอแตมบอกเข้าไป <laughs> น่ารักไหมตุ๊กตาผ้าไปกอดนอน แวะเดินเล่นร้านโปรดของแม่กับเฌอแตมซะหน่อยค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้เป็นตุ๊กตาเจ้าหญิงแต่เป็นสไตล์เกาหลีนะคะ นี่ดูบ้านอันนี้สิ เป็นบ้านลาพันเซลอ่ะ มันคือปราสาทของลาพันเซลใช่ไหม น่ารักมากเลย มีตุ๊กตาลาพันเซลผมยาวด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ นี่นะแม่เห็นละ คนนี้เขาเป็นนางเงือกล่ะเขาต้องเป็นแอเรียลใช่ไหมแอเรียล มีหลายตัวเลยนะคะ หนูน้อยหมวกแดง นะนี่คนนี้ซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่านี่มากับรองเท้าแก้วอีกแล้วค่ะ แล้วอันนี้คือ ใครเนี่ยเป็นหงส์อ่ะเดี๋ยวแต่อันนี้อลิส Alice in Wonderland นะคะ อ๋อเขาเป็น Little Mini Fairy Tale น่ารักจังเลยค่ะอันนี้ เนี่ยแม่ว่าบ้านอันนี้ก็สวย เป็นห้องต่างๆค่ะเป็นบล็อกแต่ว่ายังหาไม่เจอว่ากล่องอยู่ไหนค่ะอันนี้
เดินดูของเล่นกันเพลินพอแล้ว เราก็ไปกันต่อเลยค่ะ มาเจอมาริโอแลนด์ด้วยค่ะ สำหรับน้องๆที่ชอบเล่นเกมนะคะ ห้ามพลาดเลย เฌอแตมก็ตื่นเต้นได้เจอลุงมาริโอ เฌอแตมก็เลยขอลุงมาริโอถ่ายรูปเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกซะหน่อยค่ะ ไปต่อกันค่ะ ไปดูว่าแม่จะไปที่ไหน
ตอนนี้แม่ก็อยู่ที่ทางเข้าด้านหน้าของ Jump XL แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้แม่กับเฌอแตมจะมากระโดดกันค่ะ น่าสนุกมากเลย วันนี้แม่จะได้เล่นอะไรหลาย ๆ อย่างนะที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วค่ะ
ไหนจำสิลูก
จำโชว์จำ จำสูงๆเลย มาถึงนะคะ ก่อนเข้าไปนะ เราก็ต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะคะว่าเราจะเข้าไปกี่คนนะ แล้วก็ใส่รายละเอียดนะคะ ที่เขาถามในนี้นะ แล้วการเล่นจะเล่นเป็นรอบๆค่ะ รอบหนึ่งก็คือ1 ชั่วโมงครึ่ง เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่เคาน์เตอร์ทางนู้นเลย เพื่อที่จะไป จ่ายเงินนะคะ แล้วเราก็คือมาเล่นที่นี่ต้องใช้ถุงเท้านะ เราต้องเป็น ถุงเท้าที่มีกันลื่นค่ะ มีกันลื่นที่พื้นรองเท้า ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆมีอยู่แล้วนะคะ ก็พกมาได้ หรือถ้าไม่มีที่นี่มีขายค่ะ ก็มาซื้อก่อนเข้าไปได้นะคะ พอเราซื้อถุงเท้าเสร็จจ่ายเงินเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ wristband เป็นกระดาษนะ พันข้อมือว่าเรียบร้อยแล้วรายละเอียดต่างๆเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยค่ะ โอ้โหยังไม่ถึงอ่ะไป ขึ้นได้ไหมอ่ะ อ่ะไป ไปสี yellow นะ ไปจับนี้แล้วลงไปเลย ว่าจับไปนะ ว่า ไป คืนนี้นะคะ ปูบอกไว้หมดเลยค่ะ คือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอันตรายนะ สบายใจได้ นี่ กระโดดได้แต่ตรงนี้เลย เอาไปเลย
เฌอแตมชอบมากเลยค่ะ กระโดดเพลินเลย แล้วที่นี่นะคะเขาจะแบ่งโซนเป็นโซนของเด็กกับโซนผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งโซนเด็กเนี่ยเขาจะห้ามไม่ให้ผู้ใหญ่มากระโดดนะ เพราะว่าระวังอันตรายเรื่องผู้ใหญ่จะไปล้มทับเด็กได้นะคะสำหรับโซนผู้ใหญ่หรือเด็กโตนะคะ เขาก็จะไม่ให้เด็กเล็กไปกระโดดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคุณพ่อคุณแม่ก็สบายใจได้ค่ะ ลูกๆเล่นกันได้อย่างปลอดภัยแน่นอน แม่เห็นเฌอแตมชอบขนาดนี้นะคะ อยากจะมาเปลี่ยนพื้นที่บ้านให้กระโดดได้เลยค่ะ
สนุกไหมคะ
บริเวณนี้เป็น stunt area ค่ะ ดูน้องๆสิคะเก่งกันมากเลย เรามาดูฝั่งโซนผู้ใหญ่กับโซนเด็กโตมั่งนะคะ น้องๆเก่งกันทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูพี่ๆเขากระโดดโชว์กันมั่งค่ะ ดูนะคะ อันนี้แม่ทึ่งมากเลย มีไต่กำแพงด้วยค่ะ
สนุกไหมลูก
สนุกไหมสุดยอดไหม
สุดยอดทำยังไง
โซนนี้ก็เป็นโซนของผู้ใหญ่กับเด็กโตเหมือนกันค่ะ เฌอแตมเล่นไม่ได้แต่อยากเล่นมากเลย มีให้เด็กๆไต่หน้าผาจำลองด้วยนะคะ แล้วที่นี่นะคะเขาก็จะมีช่วงกิจกรรมให้เด็กๆมากระโดดพร้อมๆกัน โดยมีพี่ๆมาช่วยสอนด้วยค่ะ
นะฮะเราจะทำตามพี่เบิร์ดนะครับผมเป็นการวอร์มร่างกายนะฮะทำตามพี่เขาเลยครับผมโอเคกระโดดนะฮะมาด้วยกันก็ได้นะครับมาด้วยกันเลย มาเลย ลองกระโดดพร้อมกันนะครับกระโดดเป็นเรื่อยๆนะฮะวิ่งบนแทมโปลีนครับวิ่งวิ่งครับผมวิ่งนะฮะ
มีจัดทีมแข่งกันด้วย ลองไปลุ้นกันเลยว่าใครจะชนะ
วิ่งโหหนูจ้ำมาเสร็จใช่ไหมหนูต้องมาแท็กเพื่อนนะแท็กมือเพื่อนเพื่อนออกได้เลยโอเคไหมครับ ไป jump ครับ jump ไปเลยครับ jump ไปเลยครับ jump ครับ jump ครับไปแล้วฮะไปแล้วฮะถีบตัวออกมากลับเร็ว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 อีกครับเร็วอีกครับเร็วอีกครับเร็วอีกครับแต่มือเพื่อนไปเลยอ้าวไปแล้วครับไปแล้วเร็วอีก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 โอ้ยสูงมากเลยฮะสูงมากไปแล้วลงขึ้นมาได้อีกครับเร็วเร็วเร็วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปอีกไปอีกเร็วอ้าวเพื่อนไปนู่นแล้วไปเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเร็วเร็วเร็วถีบตัวกลับมาถีบตัวกลับมาเร็วเร็วมาแล้วครับมาแล้วครับไปคนสุดท้ายแล้วเอาเร็วเร็วโอ้ยอันนี้ไก่เก้าเลยนะไก่เก้าเลยเนี่ยเอานั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนั่งลงไว้โอเคนะมาครับมาครับไม่เป็นไรนะครับเอาใจเย็นนะรอบเดียวนะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะ
ที่ฮาร์เบอร์พัทยานะคะ ยังมีความสนุกอีกเยอะมากๆ ที่แม่กับเฌอแตมจะเอามาให้ดูกัน คอยติดตามชมที่คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แม่ก็จะให้น้องๆสนุกไปกับการแข่งขันก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
กระโดดเลยครับกระโดดไปเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร็วกว่าตัวเล็กเร็วกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วกระโดดนะครับกระโดดนะไปทีมตัวเข้ามาแล้วเอ้าไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเร็วเร็วอีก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 โอเคครับขอเสียงปรบมือให้ทีมชนะหน่อยครับผม
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ